ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการทำยาดมนะครับสมัยโบราณนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมไปอยู่กับ ปู่นะครับในป่าเนี่ยอ่าแล้วก็ไปนอนที่นานะครับเขาก็ปู่เขาก็จะทำ ยาดมให้ อ่า ญาติผมนะครับที่เวียนอ่าเวียนหัวหรือว่าอ่า เมาหัวนะครับหรือว่า ความดันลดนะครับก็จะมีสูตรยาแบบธรรมชาตินะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อุปกรณ์ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับถ้าอยู่ในป่าก็จะเป็น มีเกี้ยนะครับเกี้ยหรือว่าต้นสนนะครับต้นสนเนี่ยเราต้องเลือก ต้นสนที่มีลักษณะเป็นมันนะครับสีเข้มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีกระเทียมนะครับ มีกระเทียมนะครับ ต่อไปจะเป็น เป็นวิธีทำนะครับเดี๋ยวให้ให้ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ วิธีทำคือเราต้องขูด ขูดต้นสนนะครับขูดเกี้ยเนี่ยนะครับให้เป็นขุยเล็กๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับให้ได้แบบนี้นะครับ อืมอ่าอันนี้ก็จะได้ อ๋อนะครับ นี่นะครับต่อไปก็จะเป็น กระเทียมนะครับ กระเทียมเนี่ยถ้าดีนะครับจะเป็นกระเทียมโทนนะครับแต่ว่า วันนี้ไม่มีเลยเอาแต่ก็ใช้กระเทียมแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ วิธี เออ นะครับต้องแกะแกะเปลือกนอกออกนะครับ นะครับแกะเปลือกนอกนะครับ แกะเปลือกนอกออกนะครับ กระเทียมเนี่ยถ้าเราแกะเปลือกนอกออกก็จะมีกลิ่นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่สาธิตง่ายๆครับ บี้ให้ละเอียดนะครับ อันนี้ละเอียดแล้วนะครับ เมื่อละเอียดเสร็จ หา ผ้าขาวบาง หรือผ้าก๊อซก็ได้นะครับ ผ้าก๊อซปิดแผลครับ ออกมานะครับแบบนี้ เอากระเทียม วางนะครับ แล้วก็ เอา อ่า โสนนะครับที่ขุดแล้วนะครับ มาผสมนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ย ไม่มียาดมนะครับ ก็ต้องใช้ สมุนไพรที่ อยู่ตามธรรมชาตินะครับ พอแบบนี้เสร็จห่อครับ ห่อ เมื่อทำแบบนี้เสร็จก็เอา ยางรัดนะครับ รัดพันไว้ แบบนี้ครับ แบบนี้เสร็จแล้วครับ นี่ครับเขาบี้หน่อย นี่ครับสามารถเป็นยาดมได้นะครับ คนสมัยก่อนที่อยู่ในป่านะครับเขาก็จะใช้แบบนี้นะครับ เป็นยาดมนะครับแก้เวียนหัวนะครับเวียนศีรษะนะครับ หน้ามืดตาลายนะครับ สามารถแก้ได้นะครับ
เบียร์ที่แถวนั้น
ก็
อะไร
ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเพื่อนๆนะครับ ที่อยากลองกลับไปทำที่บ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีเกี๊ยะนะครับ เกี๊ยะก็หาซื้อในตลาดได้นะครับ แล้วก็ กระเทียมนี่น่าจะมีทุกบ้านนะครับ นี่คือยาดมสมัยก่อนนะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ สามารถแก้ แก้ในเรื่องของเวียนหัวนะครับ หน้ามืดนะครับได้นะครับ นี่ก็คือวิธีง่ายๆนะครับ วันนี้ เพื่อนที่เข้ามาชมนะครับ อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สมัยสมัยก่อนนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว บางทีก็จะเป็นยาดมนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวสมัยก่อนนะครับ ที่คนเขาใช้กันนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เที่ยวมีนึงกันหรอ เนี่ยว่าซื้อนี่ดอก เอาพอเนี่ย อะไรไปเที่ยวได้สาร